I was born to love
现在在我长时间不骑的话，我真的是挺痒痒。
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่คุณยายนะคะคุณป้าและก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมนะคะช่อง GuSu Land ของเราเจอกันในช่วงของเย็นวันอาทิตย์ แวมก็ยุ่งๆมาหลายวันเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ทำ fic ตลอดเลยไม่ได้อัปเดตข่าวคราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อวันนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวนะคะของหวังอี้ป๋อก่อนเรื่องราวของคดีความที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงของวันที่ 16 ที่ทางด้านของ YH นั้นได้มีแถลงการออกมาเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะที่อ้างบอกว่าเธอนั้นตั้งท้องกับหวังอี้ป๋อก็คือเธอกุข่าวขึ้นมานั่นเองบอกว่าเธอเนี่ยตั้งท้องกับหวังอี้ป๋อและหวังอี้ป๋อเนี่ยไม่ยอมรับผิดชอบไม่ยอมคิดถึงเธอไม่พูดไม่คุยกับเธอและก็คุกคามเธอประมาณนี้นะคะและล่าสุดนี้เธอได้ปิด account ไปแล้วและก็อย่างที่เราเห็นนะคะรูปภาพต่างๆคลิปต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน account ของเธอมันไม่ใช่รูปของเธอเลยนะคะเธอไปนำรูปภาพของคนอื่นมาใช้ประกอบเพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงของหวังอี้ป๋อคือกุข่าวขึ้นมานั่นเองทางด้านของ YH ได้มีแถลงการออกไปแล้วในฉบับแรกนะคะส่วนฉบับที่2นี่ก็ตามมาติดๆสำหรับเรื่องราวของคดีความล่าสุดนี้กับ username นี้บางคนอาจคิดว่าเขาขู่เล่นๆอาจจะไม่เอาจริงแถลงการไปแบบนั้นแหละแต่ทางด้านของ YH ค่ะเอาจริงเรื่องราวของความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีความล่าสุดนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเธอเนี่ยตั้งท้องกับหวังอี้ป๋อเนี่ยแถลงการล่าสุดนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ทราบกันไปแล้วแต่ว่าก็ต้องทำข่าวอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆในช่วงวันที่ 17 ช่วงบ่ายๆนะคะทางด้านของ YH ก็มีแถลงการออกมาล่าสุดวันที่ 16 มีนาคมปี 2023 บริษัทเราและคุณหวังอี้ป๋อได้มอบหมายสำนักงานกฎหมายดำเนินการรับรองเอกสารและรวบรวมหลักฐานทั้งหมดของเนื้อหาที่โพสต์โดยผู้ใช้เวยป๋อก็คือหมายเลขนี้นะคะเขาก็บอกว่าได้รวบรวมแล้ววันที่ 17 มีนาคมบริษัทของเราและคุณหวังอี้ป๋อได้มอบหมายสำนักงานกฎหมายนั้นฟ้องร้องผู้ใช้เวยป๋อก็คือท่านนี้ต่อศาลโดยให้ศาลตัดสินคำพูดของผู้ใช้เวยป๋อถือเป็นความผิดหมิ่นประมาทตามกฎหมายต่อคุณหวังอี้ป๋อและร้องขอให้ศาลนั้นสั่งให้ผู้ใช้ไมโครบล็อกที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ดำเนินการขอโทษต่อสาธารณชนชดเชยความเสียหายที่เกี่ยวข้องในการละเมิดสิทธิและความรับผิดชอบตามกฎหมายบริษัทของเรานั้นย้ำอีกครั้งว่าอินเทอร์เน็ตไม่ใช่สถานที่ที่ยกเว้นจากกฎหมายบุคคลใดก็ตามควรรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเองข้ออ้างแก้ตัวใดๆไม่ใช่เหตุผลในการละเมิดสิทธิและผลประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายของผู้อื่นบริษัทเราจะคุ้มครองรักษาสิทธิผลประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายของคุณหวังอี้ป๋ออย่างเต็มที่การละเมิดสิทธิจะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจนในแถลงการนะคะได้แนบภาพการจดทะเบียนขึ้นคดีคุ้มครองสิทธิของคุณหวังอี้ป๋อมาด้วยนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะคือเขาเอาจริงค่ะความผิดนะคะที่เขายื่นฟ้องร้องผู้ใช้เวยป๋อท่านนี้เนี่ยที่บอกว่าเธอตั้งท้องกับหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อพ่อของลูกเธอแล้วหวังอี้ป๋อเนี่ยไม่รับผิดชอบไม่คิดถึงเธอเลยแล้วก็ยังไปคุกคามเธออีกตรงนี้เนี่ยความผิดก็คือว่าหมิ่นประมาทตามกฎหมายต่อคุณหวังอี้ป๋อเขาก็ขอร้องเลยนะให้ศาลเนี่ยสั่งให้ผู้ใช้ไมโครบล็อกที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ดำเนินการขอโทษต่อสาธารณชนชดเชยความเสียหายที่เกี่ยวข้องในการละเมิดสิทธิและรับผิดชอบตามกฎหมาย คือหลังจากที่มีเรื่องราวนี้ออกมานะคะเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะและคนที่แบบติดตามหวังอี้ป๋อเนี่ยทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มากๆอยากเห็นหน้าคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมามากๆเลยหน้าตาจะเป็นยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของคดีความมันก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆมันไม่น่าที่จะเป็นเรื่องสุดท้ายอะค่ะโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยหวังอี้ป๋อข่าวลือมาเยอะมากๆคนจ้องทำลายชื่อเสียงก็เยอะมากๆแต่ต้นสังกัดก็จัดการได้ทันทีทันควันไม่ได้ปล่อยให้เรื่องเนี่ยมัน3วัน7วันแล้วค่อยจัดการโพสต์ชั่วโมงนี้อีก5นาทีฟ้องเลยรวดเร็วมากๆขอชื่นชม YH ค่ะกับการปกป้องหวังอี้ป๋อด้วยความรวดเร็วในช่วงวันนี้หวังอี้ป๋อ Official ก็มีคลิปด้วยนะคะก็คือเป็นคลิปของหวังอี้ป๋อค่ะในตอนที่หวังอี้ป๋อนั้นไปโปรโมทนะคะหนัง The Hidden Blade นั่นเองแวมยังจำได้นะคะวันนั้นหวังอี้ป๋อแบบไอมากๆเหมือนนางแบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่สำหรับการเดินทางไปโปรโมทนะคะหนัง The Hidden Blade ขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยค่ะในส่วนของเซียวจ้านวันนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะในส่วนของโซเชียลมีเดียเราก็รอคอยเซียวจ้านที่จะอัปเดต Instagram อยู่แต่เซียวจ้านก็ยังไม่ได้อัปเดตคือเซียวจ้านเนี่ยอัพในตอนที่แบบอยู่ยุโรปตอนที่กลับมาจีนนะคะเซียวจ้านยังไม่ได้อัปเดตสำหรับ Instagram มีเพียงแค่4โพสต์เท่านั้นตอนนี้ยอด follower นะคะจะทะลุ 500,000 คนแล้วและส่วน Instagram ของหวังอี้ป๋อ Official ทะลุไป 73,000 กว่าคนแล้วค่ะขอแสดงความดีใจด้วยขอบคุณพี่น้องทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะเรื่องราวของหวังอี้ป๋อกับความคืบหน้าคดีความของผู้หญิงคนหนึ่งที่กุข่าวว่าเขาตั้งท้องกับหวังอี้ป๋อตรงนี้ก็คงจะต้องรอชดใช้ประกาศขอโทษต่อสาธารณชนและชดใช้เงินด้วยวันนี้ค่ะทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน